สวัสดีค่ะนักเรียน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะครูก็จะมาสอนเรื่องคำนามสามัญกับคำนามวิสามัญนะคะ ว่าแตกต่างกันอย่างไรคำนามสามัญนะคะ นักเรียนคือคำใช้เรียกเฉพาะคนสัตว์สิ่งของสถานที่สภาพธรรมชาตินะคะทั้งที่เป็นสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตทั้งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรมนะคะนักเรียน คำนามสามัญนะคะ นักเรียนคะเก็บโทรศัพท์ก่อนค่ะ ตัวอย่างประโยคของคำนามสามัญนะคะ คือต้นไม้ต้นนี้ บ้านหลังนี้มีต้นไม้จำนวนมาก แม่ไปซื้อผลไม้ที่ตลาดค่ะ ส่วนคำนามวิสามัญนะคะ นักเรียนจะเป็นคำนามที่ใช้เรียกชื่อเฉพาะของสิ่งต่างๆ สิ่งนั้น อาจจะเป็นนักเรียนคะ หยุดเล่นโทรศัพท์นะคะ แล้วมาตั้งใจเรียนค่ะ นักเรียนคะ
ครับ
ตั้งใจเรียนนะคะ ครูจะมีเก็บคะแนน เพราะฉะนั้นนักเรียนช่วยครูตอบคำถามนะคะ คำนามวิสามัญนะคะ คือคำที่ใช้เรียกเฉพาะของสิ่งต่างๆ ดังนั้น เช่น อำเภอปาย เป็น คำว่าปายเนี่ยเป็นชื่อเฉพาะของคำว่าอำเภอค่ะ งั้นครูจะให้นักเรียนนะคะ ยกตัวอย่างคำนามสามัญกับคำนามวิสามัญกันมาค่ะ ครูมีคะแนนให้นะ เริ่มจากเพนนภาก่อนเลยค่ะ
โรงเรียนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ โรงเรียนเป็นอะไรคะ
โรงเรียนเป็นคำนามค่ะ
คำนามอะไรคะ
คำนามสามัญค่ะ
ค่ะ เก่งมากค่ะ
โรงแรมครับ
โรงแรมเป็นคำอะไรคะ
คำนามสามัญครับ
อ่า งั้นต่อไปครูขอเป็นคำนามวิสามัญค่ะ
จังหวัดเชียงราย
ถูกต้องค่ะ
อืม จังหวัดระนองครับ
ค่ะ เก่งมากค่ะ มีอีกไหมคะ
กรุงเทพมหานครค่ะ
ค่ะ มีอะไรอีกไหม
ยายแดงค่ะ
ยายแดงเป็นอะไรคะ
ยายแดงเป็นคำนามวิสามัญค่ะ
ทำไมถึงเป็นวิสามัญคะ
เพราะว่าเป็นชื่อเฉพาะ
ค่ะ เก่งมากค่ะ ครูนะคะก็อยากให้นักเรียนนะคะ ตั้งใจเรียนนะคะ เพราะว่าทุกคาบจะมีเก็บคะแนน ถ้านักเรียนนะคะสนใจเรียนมากขึ้น คะแนนของนักเรียนนะคะ ก็จะดีขึ้น เล่นโทรศัพท์ให้น้อยลงนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ ก็เท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
อ๋อ